ผมจะพูดมากเลยกับ ถ้าไปบรรยายให้เด็กที่ไหนฟังเรื่องของว่า แม่ กับลูก ลูกกับแม่ มีคนไข้ของผมคนหนึ่งที่มา ให้ผมโปรแกรมจิตใต้สำนึกหรือว่าสะกดจิตบำบัดที่คลินิกกันนะครับแกร้องห่มร้องไห้มาลูกสาว ด่าแม่ลูกสาวสิบห้าปีนะครับเรียนในโรงเรียน ลูกสาวคนเดียวโรงเรียนเอกชนมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ด่าแม่ว่าแม่ไม่ทำตามสัญญาไม่ซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อดังให้ บี บี แม่สัญญาแล้วแม่ไม่ทำตามสัญญาเธอนั่งกินข้าวอยู่แม่ก็มาบอกว่าแม่ซื้อให้ไม่ได้นะลูกนะ พอดีเงินโบนัสมันเอาไปจ่ายค่าประกันชีวิตแล้วก็จังหวะมันเสียภาษีพอดี ลูกผลักจานข้าวอย่างนี้เลยครับหัว ลุกขึ้นชี้หน้าแม่ลูกสาวคนเดียวนะ หนูเกลียดแม่ แม่ไม่รักษาสัญญา หนูเกลียดแม่ แม่ทำหนูเกิดมาทำไม แม่คนอื่นเขาซื้อให้ลูกได้หมด แม่ซื้อให้หนูไม่ได้ทำหนูเกิดมาทำไม หนูอายเขา หนูเข้ากลุ่มเพื่อนก็ไม่ได้ เฟซบุ๊ก หนูก็ไม่ได้เล่น อย่างนี้เลยนะครับ ทำหนูเกิดมาทำไมทำหนูเกิดมาทำไมแล้วก็วิ่งปึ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 งขึ้นชั้นสองไป แม่ตกอยู่ในอาการ still shock ร้องห่มร้องไห้มาหาเขาเคยเข้ามาอบรมอาจารย์พี่มีความทุกข์มากแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง แม่ทำหนูเกิดมาทำไม หนูเกลียดความจนแม่คนอื่นเขายังซื้อให้ได้ ถ้าเป็นแม่ มีคุณแม่นั่งอยู่เกินครึ่งห้อง ลองพูดกับลูกสิครับว่าจะพูดยังไงในความรู้สึกผมตอนนั้นที่เป็นนักให้คำปรึกษา ผมฉุนนะแล้วผมก็พูดในใจดังมากเลยนะ ผมพูดว่า ลูก แม่ ลูกน่ะมาเกิดเป็นลูกแม่ทำไม แม่ก็อยากได้อภิชาตบุตรมาเกิดเหมือนกัน ผีหาซาตานที่ไหนมาเกิดเป็นลูกแม่ โลกของแม่มันต่างกัน โลกของแม่มันต่างกันกับโลกของหนูแม่มันเต่าล้านปีแล้วอืม ตั้งแต่สมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีมาคนก็มีสองตาสองหูสองหนึ่งปาก ไม่เคยเอาตูดหายใจแทนจมูกสักที โลกในอดีตกับปัจจุบันก็เหมือนกัน เพราะคนไม่เคยเอาก้นหายใจเอาปากกินข้าว และคนไม่สามารถปฏิเสธความจริงว่าเกิดมาได้เพราะแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก คำคำนี้มันยากต่อความเข้าใจถ้าพวกท่านไม่ได้ศึกษาความเป็นอรหันต์ให้ลึกซึ้งในหัวใจเพียงพอ แต่เอาง่ายๆนะครับ แค่เขาให้กายเนื้อเนี่ยอุบัติขึ้นเนี่ย เพื่อให้เรามาทำคะแนนในเรื่องของกรรมเนี่ยสร้างบารมีนะครับ ปั่นหุ้นที่จะไปเป็นเทวดาก็ได้ไปเป็นพรหมก็ได้พัฒนาตัวเองแม้ทั้งหลุดพ้นออกจากวัฏจักรเนี่ย แค่กายเนื้ออย่างเดียวนะ ก็ตอบแทนเขาได้ไม่หมดแหละอย่าไปพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูที่เขาส่งเสียให้เรียน